โอ้โหสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหนิงที่ตุนกระตังอีกเช่นเคยนะคุณลูกค้าค่ะ วันนี้จะพามาชมกับเจ้านี่เลยนะคะ Mazda 2 1.3 High Skyactive นะคะ คันนี้เป็นแฮชแบ็ก5 ประตูปี 2018 บอกเลยว่าได้ยินราคาแล้วร้องว้าวแน่นอนนะคะ ขอบอกเลยว่าคุณลูกค้าที่เงินเดือนอยู่ประมาณสัก 14,000 15,000เนี่ย ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ่อนเบาๆ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Mazda อยู่เดี๋ยวเรามาชมคันนี้พร้อมๆกันเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้ารถคันนี้สวยอย่างที่บอกไหมคะ บอกเลยว่าถ้าใครชอบเจ้า Mazda 2 Skyactive 1.3 High Hatchback ปี 2018 คันนี้ ติดต่อมาได้ที่เพจตูนกระตังทุกช่องทางเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยววันหน้าพามาชมรถรุ่นใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า